4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปี 2566 มาแรง บูชาถูกวิธีรวยไวรวยทันใจ เจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ 4 สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแรงปี 2566 อาจารย์คาถาชินบัญชรกล่าวว่าเทรนมูเตลู ปี 2566 ก็มีความคล้ายกับเทรน ของสี เราดูตามธาตุต่างๆธาตุในโลกนี้มีอยู่4ธาตุ ที่ก่อกำเนิดชีวิตและให้พลัง นั่นก็คือดินน้ำลมไฟ ตามแบบของไทย ถ้าของจีนก็จะมี5ธาตุคือ น้ำไม้ไฟ ดินทอง ซึ่งแต่ละธาตุก็จะส่งพลังที่ส่งเสริมในด้านต่างๆที่แตกต่างกันดังนี้ ดินคือความหนักแน่นมั่นคง น้ำคือความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ลม คือการปรับเปลี่ยนความสุขความสดชื่น ไฟ คือความเจริญรุ่งเรือง ดินน้ำลมไฟเป็นธาตุที่ส่งพลังให้กับเรา ซึ่งในปี 2566 ถือเป็นปีกระต่าย ธาตุไม้น้ำ สำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำ น้ำก็คือพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งคือพญานาค องค์พญานาคมีความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาตามประเพณี วัฒนธรรมของลุ่มน้ำโขง การนับถือพญานาคเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่น โดยเชื่อกันว่าพญานาค เป็นตัวแทนของน้ำ ฉะนั้น หากบูชาท่าน ก็จะต้องดูแลรักษาบ้าน อันเป็นที่อยู่ของท่านให้ดีนั่นคือ ช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลอง ให้ใสสะอาด เมื่อศรัทธามากก็จะช่วยกันดูแลรักน้ำ ไม่ทำลายไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง รวมถึงใช้น้ำอย่างประหยัดและเห็นคุณค่ากันมากขึ้น น้ำมีความหมายถึงชีวิตความชุ่มชื่น ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นการบูชาพญานาค จึงแฝงไว้ด้วยคติธรรม ให้เรารักในโลก รักในธรรมชาติ เมื่อเรารักในธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะดูแลเรา ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล ดินน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์ ปีหน้าเทรนของการบูชาพญานาคก็ยังหมายถึง โชคลาภความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความสุขสงบร่มเย็น อาจารย์คาถากล่าวสถานที่แนะนำสำหรับผู้ที่ศรัทธาหากมีโอกาสให้ลองไปไหว้กันได้ที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี พญาศรีสัตนาคราชจังหวัดหนองคาย ปู่อือลือและถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแรงปี 2566 ลำดับที่ 2 คือท้าวเวสสุวรรณ ดินคือความหนักแน่นมั่นคงทรงพลัง เราผ่านวิกฤตของโควิด วิกฤตพลังงาน วิกฤตความวุ่นวายในโลกจากสงคราม เพราะฉะนั้นเทรนในเรื่องของการเงินการลงทุนของเรา มีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องคริปโต หุ้น ทองคำ น้ำมัน ตลาดทุน เปลี่ยนแปลงจนผู้เชี่ยวชาญยากต่อการวิเคราะห์ เฟดขึ้นดอกเบี้ย ทุกอย่างเกิดการสวนทางกันไปมา เพราะเทรนของโลกเปลี่ยน ฉะนั้นความหนักแน่นมั่นคงทรงพลัง จึงต้องมาช่วยเสริม ความหนักแน่นทรงพลังของดินมีอยู่สององค์ได้แก่ ท้าวเวสสุวรรณและพระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณผู้ดูแลขุมทรัพย์ในแผ่นดิน ชาติก่อน องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นพราหมณ์เป็นคหบดี มีสินทรัพย์เยอะ ทำโรงหีบอ้อย7โรง แบ่งเป็น6โรง ทำขึ้นมา แจกจ่ายให้กับสำหรับคนที่อยากได้น้ำอ้อย น้ำตาลอ้อยสามารถมารับได้ ฉะนั้นใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณจึงเชื่อกันว่าจะรวยได้รับทรัพย์ อาจารย์คาถากล่าวเสริมว่า คนที่นับถือท้าวเวสสุวรรณมักให้ทาน มีความอ่อนน้อมเห็นอกเห็นใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ตัวเราดีแล้ว ก็ดูแลผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า มันจะทำให้ธุรกิจดี ตอบแทนสู่สังคมสู่ลูกค้าแบบจริงใจ ยิ่งไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร ก็จะยิ่งได้กลับมาแบบทวีคูณ เพราะฉะนั้นเทรนในการบูชาท้าวเวสสุวรรณก็จะยังคงอยู่ในปี 2566 สถานที่แนะนำให้ไปที่วัดจุฬามณีของหลวงพ่ออิฐ จังหวัดสมุทรสงคราม หรือที่หลังพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารจังหวัดกรุงเทพ อีกทั้งที่อยากแนะนำก็คือท้าวเวสสุวรรณรักษ์เป็นยักษ์ พระพักตร์เป็นเทพ ที่วัดบางจากจังหวัดนนทบุรี เบิกเนตรโดยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี และท้าวเวสสุวรรณทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุดรธานี สามารถไปได้ 24 ชั่วโมงเลย และชื่ออุดรเป็นแหล่งที่ท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาอยู่ 3 คือพระพิฆเนศ ความหนักแน่นทรงพลังของดินอีกหนึ่งองค์ก็คือพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จในทุกๆด้าน ทั้งงานความก้าวหน้าในงาน ความมั่นคง รวมถึงสิ่งที่คิด จะสำเร็จสมดังใจที่ปรารถนา เพราะฉะนั้นองค์พระพิฆเนศจึงยังจะคงอยู่ในปี 2566 นี้ แต่จะสังเกตได้ว่า เราจะไปมูองค์พระพิฆเนศในสถานที่ใหม่ๆ ที่จะยังไม่เปิดเผยหรือเข้าได้ยาก มีคนรู้จักและไปบูชาน้อย รู้จักกันเฉพาะพื้นถิ่นเช่นองค์พระพิฆเนศ ที่วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเทวรูปองค์พระพิฆเนศประจำองค์ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มาก โอกาสไปกราบไหว้จะค่อนข้างยากหน่อย เพราะอยู่กุฏิของหลวงพ่อท่านคล้าย เรียกองค์พระพิฆเนศองค์นี้ว่า พระอุเชน ถือเป็นพระพุทธรูปหินศักดิ์สิทธิ์มีอายุนับพันปี มีตำนานที่เกิดจากการบอกเล่าของหลวงพ่อท่านคล้ายเอง รวมทั้งของลูกศิษย์ใกล้ชิด ทั้งของพระที่คอยดูแล ก็ทำให้องค์นี้จะเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น อาจารย์คาถากล่าว ลำดับที่ 4 คือพระยาครุฑ คนยุคนี้นอกจากต้องการความมั่นคง อยากรวยแล้ว อะไรที่จะช่วยดลบันดาลให้สำเร็จรวดเร็ว นั่นก็คือพระยาครุฑ ซึ่งเป็นตัวแทนของธาตุลมและธาตุไฟ ซึ่งเป็นเท่าของพระอาทิตย์ ส่วนหนึ่งของพระอาทิตย์ คาถาพระยาครุฑตอนหนึ่งว่า พระยาครุฑลุดลุดแล้วรวย องค์พระยาครุฑก็จะยังเป็นที่ต้องการของหมู่คน ที่ต้องการการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนเร็ว รวยทันทีรวยทันใดรวยทันใจ รวยทันใช้ต้องพญาครุฑ รวยแบบมั่นคงยั่งยืน ต้องท้าวเวสสุวรรณ เพราะประสบความสำเร็จ พระอุเชนพระพิฆเนศ อยู่ร่างร่มเย็นเป็นสุขมั่งคั่งด้วยทรัพย์สิน มหาศาล โภคทรัพย์มากมาย และมีโชคลาภ ต้องพญานาค อาจารย์คฑากล่าวทิ้งท้ายว่า ส่วนเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถขอได้จากทั้ง3องค์ นั่นก็คือ องค์พระพิฆเนศ องค์ท้าวเวสสุวรรณ และองค์พญานาค เทรนด์ปีนี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ ไม่ใช่แค่เทรนด์อย่างเดียว แต่เป็นความเชื่อและความศรัทธาที่นำเอาพลังของดิน น้ำ ลม ไฟ พลังของธาตุทั้งสี่ที่กำเนิดมนุษย์ และพลังของธรรมชาติมา เพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิตเรา ซึ่งถ้าเราศรัทธาแบบมีสติ ศรัทธาแบบไม่งมงาย ก็จะทำให้เรามีหลักในการดำเนินชีวิต และจะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลดนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับครูกลดด้วย ครับสุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ